ก็กราบสวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้ผมอยู่ที่สถานีชุมทางบางซื่อนะครับก็ในช่วงเย็นและวันเสาร์อาทิตย์เดี๋ยววันนี้พาทุกคนไปชมบรรยากาศรถไฟที่ ชุมทางบางซื่อกันนะครับผมก็จะเป็นขบวนรถชานเมืองนะฮะที่จะวิ่งขึ้นนะครับผม
ดอนเมือง รังสิต คลองหนึ่ง เชียงราก ม.ธรรมศาสตร์ นวนคร เชียงรากน้อย คลองพุทรา บางปะอิน บ้านโพ อยุธยา บ้านม้า มาบพระจันทร์ บ้านดอนกลาง พระแก้ว ชุมทางบ้านภาชี ดอนย่านาง หนองวิวัฒน์ บ้านปากแรด ท่าเสือ บ้านหมอ หนองโดน บ้านกับ บ้านป่าหวาย และปลายทางลพบุรีครับ ในชานชาลาที่ 3 โปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถด้วยครับ
ขบวนที่จะเข้านะครับผม 301 นะฮะกรุงเทพปลายทางลพบุรีนะครับผม ก็ในวันนี้จะเป็นขบวนสุดท้ายนะที่จะออก จากชุมทางบางซื่อนะครับผม เพราะว่าวันนี้เป็นวันหยุดวันเสาร์อาทิตย์ด้วยนะฮะ ขบวนรถก็จะน้อยกว่าวันธรรมดานะครับผม
ผู้โดยสารที่ยืนใกล้ชิดติดขอบชานชาลาที่ 3โปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถนะครับ
รถจักรเป็นอัลสตอมนะครับผมโหสีสดใสเลยนะ
ผู้โดยสารที่ยืนชิดติดขอบชานชาลาที่ 3 โปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถด้วยครับ
เรามาดูว่าเป็นรถจักรอัลสตอมหมายเลขอะไรนะครับวันนี้ เป็นหมายเลข 4220 นะฮะ
โปรดทราบขบวนรถหยุดเทียบในชานชาลาที่ 3 เป็นขบวนรถชานเมืองขบวนที่ 301 เดินทางรับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพปลายทางลพบุรี มีตั๋วโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วขึ้นจัดหาที่นั่งให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีชุมทางบางซื่อแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารสถานีดอนเมืองเป็นสถานีต่อไปครับ
ขบวน 301 นะครับผมพอออกจากชุมทางบางซื่อก็จะขึ้นทางยกระดับไปจอดที่สถานีรถไฟดอนเมืองเลยนะครับผม ก็ผู้โดยสารที่ต้องการจะไปลงบางเขนหลักสี่นี้ก็ไปสามารถไปใช้ที่ รถไฟฟ้าสายสีแดงได้นะครับผมอัตราค่าโดยสาร 20 บาทนะครับผม นะ ใช้ฟรี 1 ปีเลยนะครับผม 20 บาท บชสควีนแลนด์นะครับผมสีเขียว
ขบวนที่ 355 ต้นทางกรุงเทพ ปลายทางสุพรรณบุรี มีตั๋วโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วรอความในการโดยสารที่ชานชาลา 3ครับ สารที่เดินข้ามไปมาในชานชาลาที่3โปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถด้วยครับ
ขบวนนี้เป็น355นะครับผม สายใต้นะครับผมเป็นรถชานเมืองสายใต้ ไปทางนครปฐมชุมทางหนองปลาดุกศาลายานี่ก็ขบวนนี้เลยนะฮะ ตอนนี้ 17 นาฬิกาตรงนะครับผม
โปรดทราบขบวนรถหยุดเทียบในชานชาลาที่3เป็นขบวนรถชานเมืองขบวนที่ 355 เดินทางรับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพปลายทางสุพรรณ มีตั๋วโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วขึ้นจากทางนั่งให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยครับ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีชุมทางบางซื่อแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารสถานีดอนเมืองเป็นสถานีต่อไปครับ
นะครับผม ขบวน355นะครับผมในวันอาทิตย์ถ้าจำไม่ผิดนี้น่าจะเข้าถึงสุพรรณบุรีเลยนะ แต่ถ้าวันธรรมดานี้จะอยู่แค่ชุมทางหนองปลาดุกนะครับผม จันทร์ถึงเสาร์ นี่ก็เป็นตารางเวลานะครับผมรถไฟชานเมืองรถไฟธรรมดาที่ ชุมทางบางซื่อนะฮะเที่ยวขึ้นและเที่ยวขาล่อง จะอยู่ประมาณนี้ ส่วนข้างล่างจะเป็นรถน้ำตกนำเที่ยวนะฮะ
ข้ามไปมาในชานชาลาที่3โปรดระมัดระวังอันตรายจากหัวรถจักรดีเซลเปล่าด้วยครับ เดินข้ามไปมาในชานชาลาที่3โปรดระมัดระวังอันตรายจากหัวรถจักรดีเซลเปล่าด้วยครับ ระวังอันตรายจากขบวนรถที่จะวิ่งผ่านด้วยครับเดินข้ามไปมาในชานชาลาที่3โปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถที่จะวิ่งผ่านด้วยครับ เดินข้ามไปมาในชานชาลาที่3โปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถด้วยครับ เดินข้ามไปมาในชานชาลาที่3โปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถด้วยครับ
ก็ขบวนสุดท้ายนะครับผมขบวนที่341กรุงเทพชุมทางแก่งคอยในวันอาทิตย์นะฮะ ก็ได้อัลสตอม4411ทำขบวนนะฮะ
โปรดทราบขบวนรถหยุดเงียบในชานชาลาที่3เป็นขบวนรถชานเมืองขบวนที่341